สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับ Tutor Mint ค่ะ และ Vocab Variety EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 23 ค่ะ เอาใจสาวกทาสแมวโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของ cat idioms นะคะ ก็คือสำนวนที่เกี่ยวกับแมวทั้งหลายค่ะ เจ้าของแมวนะคะ หรือทาสแมวทั้งหลายต้องถูกใจแน่เลย จะมีสำนวนไหนบ้างลองชมกันในคลิปพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นที่สำนวนแรกนะคะ สำนวนนี้ cat nap cat nap เราเคยได้ยินคำว่า nap คือการงีบหลับใช่ไหมคะ การหลับแบบงีบหลับแบบแมวแมวcat nap I had a short cat nap. I had a short cat nap ความหมายก็คืองีบหลับนะคะ งีบหลับ หลับแบบแมวแบบงีบ แต่จริงๆแมว ส่วนใหญ่จะเห็นแมวไม่งีบหลับเนาะ แบบหลับยาวไปเลย นอนยาวไปเลยอะไรเงี้ย แต่นี่เขาเปรียบเทียบค่ะ การนอนเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ชั่วครู่ชั่วยาม ก็คือ cat nap นั่นเองค่ะ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินคำว่า take a nap take a nap ก็เป็นความหมายเดียวกันนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ คำว่า copycat copycat คำว่า copy ส่วนใหญ่เราทราบอยู่แล้วว่า copy ก็คือการทำซ้ำการลอกเลียนแบบถูกไหมคะคำว่า copycat ค่ะถูกนำมาใช้ในความหมายของการลอกเลียนแบบนะคะหรือว่าการที่มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำพฤติกรรมเลียนแบบคนอื่นนะคะตัวอย่างเช่น She's a copycat. She follow her friends everything นะ She follows her friends everything เหมือนกับหล่อนเนี่ยเป็น copycat คนที่ชอบเลียนแบบคนอื่น หล่อนทำตามเพื่อนของหล่อนเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ การ copycat ก็เปรียบเทียบกับคนที่ชอบทำตามนะคะ กับอาจจะเป็นคนนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนนะ อาจจะเป็นไอดอลหรืออะไรเงี้ย แล้วเราทำพฤติกรรมการแต่งกายหรืออะไรต่างๆเลียนแบบเขานะคะ ก็เรียกว่า copycat ได้ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ She's cat's got one tongue cat got one tongue แมวจับลิ้นเอาไว้นึกภาพนะ แมวจับลิ้นเอาไว้ เป็นไงแบบ พอลิ้นเราไม่ขยับเราก็พูดไม่ได้ถูกไหมคะ มันเป็นอาการของการอ้ำอึ้งพูดไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่า เราเกิดคำถาม cat got your tongue cat got your tongue แบบแมวจับลิ้นไว้หรอทำไมไม่พูดอะไรเงี้ยทำไมเธอถึงแบบ ไม่พูดเธอถึงเงียบไป แมวจับลิ้นเธอไว้หรอนะคะสำนวนนี้ก็คืออ้ำอึ้งพูดไม่ออกนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปนะคะ to let the cat out of the bag to let the cat out of the bag ความหมายก็คือปล่อยแมวเนี่ยออกจากถุง การปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกจากถุงก็คือการเปิดเผยความลับนั่นเองค่ะนะคะสำนวนนี้ก็คือไม่มีความลับ no secret นะคะการเปิดเผยความลับ อันต่อไปค่ะ to put the cat among the pigeons to put the cat among the pigeons ความหมายก็คือ แมวเนี่ยทำไมคะ ปล่อยแมวเอาไว้ท่ามกลาง the pigeons ฝูงนกพิราบอ่ะปล่อยแมวท่ามกลางฝูงนกพิราบ ความหมายนี้ก็คือ ถ้านึกในแง่ความเป็นจริงมันคือการสร้างปัญหาถูกไหม แมวหนึ่งตัวเข้าไปอยู่ในฝูงนกพิราบ เพราะฉะนั้นสำนวนนี้นะคะก็คือการสร้างปัญหานั่นเองนะถ้าใครพูดบอกปล่อยแมวเอาไว้ท่ามกลางฝูงนกพิราบสร้างปัญหา และสุดท้ายค่ะคำนี้ได้ยินบ่อยเลย raining cats and dogs cats มาเป็นฝูงเลยนะ dogs ฝนตกแบบแมวแบบหมา ความหมายก็คือ heavy rain ความหมายคือฝนตกแบบหนักมากๆอะค่ะ it's raining cat and dog นั่นเอง ก็เป็น 6 สำนวนนะคะ เกี่ยวกับแมวเอามาฝากกันนะคะ cat nap copycat cat got one thunked to let the cat out of the bag to put the cat among the pigeons แล้วก็ raining cat and dog ค่ะ หวังว่าจะถูกใจทาสแมวกันนะคะ ก็พบกับ Tutor Mint และ Vocab Variety ได้ใหม่นะคะ ในอาทิตย์ต่อ ๆ ไปนะคะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง English Variety by Tutor Mint ด้วยนะคะ สนใจเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook เลยค่ะ English Tutoring by ครูมินนะคะ วันนี้ Tutor Mint ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ